นี่เจ้าเลื่อยยนต์ออกทำงานครับ สองตัวพี่น้อง ตัดกิ่งไม้ ยังไม่ได้สตาร์ทลองดูเลยครับ จะติดปะครับนี่พี่น้อง <laughs> ไม่ได้สตาร์ทปีนึงแล้วครับ ปีก็กว่าแล้ว ยักษ์ใหญ่ขึ้นพี่น้องเบิ่งยักษ์ใหญ่ขึ้นน้ำสายไฟครับ ยักษ์ใหญ่ขึ้นเต็มเลย ติดบ่พี่น้อง ผ่านศึกนะครับ ตัวนี้ผ่านงานหลายพี่น้อง ไม้ทับ <laughs> ต้นไม้ทับ ข้างในก็ยังไม่ได้เช็ค เครื่องก็ติดดีๆนะครับ แต่บ่ได้สตาร์ทโดนซื้อพี่น้องเป็นปีแล้ว ดูข้างในครับ ข้างในก็เอี่ยมอยู่พี่น้อง กองเราก็สะอาดอยู่ ข้างในกองก็ถือว่าสะอาดนะพี่น้อง ไม่มีฝุ่น สะอาด งานด่วนพี่น้อง ตัดไม่เยอะ แต่งกิ่งไม้ครับ ฟันเราก็ยังไม่ได้แต่งเลย ฟันก็ยังไม่ได้แต่งครับ แต่ก็คมดีครับพี่น้อง ถือว่าคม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 กริบเลย ใกล้จะหมดแล้วฟัน ตัวนี้ตัวสำรองครับ สำรองกันหนีบพี่น้องกันหนีบ ตัวนี้กันหนีบ กันไม้หนีบ ลงคลิปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ฝากช่องพ่อใหญ่ Kamfong เลยนะครับ ภาษาอังกฤษพี่น้อง ตัวคีขึ้นก่อน ขอบคุณครับ